ลัทธิ H ห้ามพลาดเลยนะครับผมสำหรับ HONDA Civic FD 1.8 รุ่น E คันนี้นะครับผมโฉมที่ 2 Gen 2 นะครับผมคันนี้ปี 2009 นะครับผมตัว E โคตรสวยเลยเครื่องยนต์ 1.8 ลิตรนะครับ iVTEC Turbo 4 สูบนะครับผมสวยมากสีเดิมแท้อะไหล่ part เดิมแท้นะครับมีติดอุปกรณ์มาเพิ่มให้แล้วนะครับผมบางส่วนบางชิ้นนี่ครับผมแต่โดยรวมทุกอย่างเนี่ยถือว่าสดสวยมากนะครับราคาเนี่ยโคตรจะถูกเลยใครไม่อยากพลาดนะครับติดตามต่อในคลิปนี้ให้จบนะฮะ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่ผมอีกแล้วเช่นเคยนะกับฟิล์มเพชรยนต์รถมือสองคุณภาพดีนึกถึงรถมือสองดีๆก็ต้องนึกถึงฟิล์มเพชรยนต์นะครับผม วันนี้ผมมีนะครับรถที่เรียกได้ว่า เข้าใหม่มานะครับผมลัทธิ Honda เนี่ยห้ามพลาดเลยนะครับผมคันนี้กับ Civic FD 1.8 รุ่น E คันนี้เกียร์ Auto นะครับผมสวยมากสีเทาดำปี 2009 นะครับเลขไมล์น้อยมากผมต้องแจ้งก่อนเลยเลขไมล์เพียงแค่ 130,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับค่าเฉลี่ยการใช้เนี่ยน้อยมากรถปี 2009 นะครับสภาพโคตรเนี้ยบนะครับแล้วราคาเนี่ยจับต้องได้แน่นอนนะครับผมราคาเพียงแค่ 199,000 บาทนะครับผมได้ Honda Civic FD 1.8 รุ่น E เครื่องยนต์ iVTEC ไปขับเลยนะครับลัทธิ Honda เนี่ยห้ามพลาดเลยนะฟรีดาวน์ได้ไหมถามว่าฟรีดาวน์ได้ไหมนะครับบางที่นะไฟแนนซ์เนี่ยอาจจะไม่ได้รับจัดแล้วอาจจะไม่ได้รับอันนี้แล้วเพราะว่ารถปีเก่านี่ครับแนะนำให้ซื้อเงินสดดีกว่านี่ครับผมซื้อเงินสดเนี่ยลดอีกได้ไหมนี่ครับอาจจะลดไม่ได้นะแต่ว่าอาจจะทำในส่วนของเรื่องค่าดำเนินการค่ารายได้นะครับผมค่าแวตค่าอะไรเดี๋ยวจัดการให้นะครับผม อ่ะมาชมกันเลยนะครับสำหรับ FD ท้ายนางฟ้านะครับที่ใครหลายคนตามหานะครับไฟแปดเหลี่ยมท้ายนางฟ้าที่เขาล่ำลือกันนะครับผมบอกได้เลยว่าสวยงดงามแน่นอนนะครับกระจังด้านหน้าเนี่ยสวยงามมากกันชนด้านหน้าให้พี่ดูนะนี่ นะครับอันนี้คือคราบสิ่งสกปรกนะเดี๋ยวผมทำความสะอาดให้นะครับไอ้ละอองละอองพวกนี้นะครับเป็นสิ่งสกปรกนิดหน่อยนะครับไฟตัดหมอกเนี่ยตัว FD เนี่ย 1.8 FD เนี่ยรุ่นปี 2009 นะครับผมเป็นตัว Gen 2นะครับมีไฟตัดหมอกมาให้นะแล้วก็ไฟเนี่ยเป็นไฟแบบฮาโลเจนนะครับ ลมโคมไฟเนี่ยไม่แตกไม่ร้าวเดิมแท้นะเดิมแท้จาก Honda อันนี้คือรถบ้านนะครับมือเดียวเจ้าของเดิมไม่ค่อยได้ใช้นะครับผมดูแลรักษาอย่างดีเช็คระยะเช็คอะไรตลอดนะครับผมซ่อมศูนย์ตลอดนะครับผมคันนี้ดูแลมันแนนอย่างดีเลยนะครับแล้วก็มีติดไฟสปอตไลท์ด้านหน้ามาให้ด้วยนะเพิ่มความสว่างนะครับตรงกันชนด้านหน้าเห็นไหมพี่ๆสีเหลืองๆแบบนี้สองข้างเลยนะครับเพิ่มเติมให้นะเจ้าของเดิมจัดไปแล้วเต็มๆกระจังด้านหน้าเนี่ยโลโก้ตัว H โลโก้ Honda สีโครเมียมสวยมากนะครับผมป้ายทะเบียนได้เป็นชกเชอมอมานะครับ 385 กรุงเทพมหานคร โคตรเฟี้ยวนะครับสวยมากนะใครสาวก Honda นะผมบอกได้เลยว่าไม่ควรพลาดนะ คันนี้นะไฟเดิมแท้จาก Honda นะมีปั๊ม Honda มาแบบนี้เลยนะครับเนี่ยมีปั๊ม Honda มานะครับไฟไม่มีเหลืองเลยนะครับขัดให้เรียบร้อยแล้วนะครับกันชนด้านหน้าเนี่ยไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะครับผมฝาโปร่งท้ายเดิมรอยต่อรถแนบสนิท โอ้โหเสียงโคตรใสเลยนะพี่นะดูแลอย่างดีแล้วนะครับเก็บเครื่องเก็บงานมาเรียบร้อยแล้ว ซื้อไปเนี่ยไม่ต้องกังวลใจว่าจะไปซ่อมหรือเปล่านะครับคันนี้ดูแลให้แล้วอย่างดีของเหลวระบบเกียร์ไฟฟ้าดูแลให้หมดแล้วเรียบร้อยนะครับกระจกเนี่ย part เดิมเลยจาก Honda นะครับผม มีปั๊ม Honda มาให้ด้วยรถปี 2009 นะครับผมแต่ว่า อะไหล่ part ของเขาเนี่ยเดิมแท้นะกระจกยังเดิมนะครับคันนี้ใช้น้อยภาษีพรบต่อให้ครบหมดแล้วนะครับฟิล์มติดให้ใหม่รอบคันนะครับสีดำด้านสนิท กระจกนะครับปรับพับไฟฟ้านะมีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวนะครับผมหล่อมากซุ้มล้อโป่งล้อเนี่ยโหสวยมากนะครับผม แม็กนะครับเป็นแม็กนะครับอลอยนะคันนี้นะแม็กอลอยสวยๆงามๆแบบนี้โลโก้ Honda อยู่ครบแบบนี้แม็กเดิมนะครับผมรัดยางมิชลินมาคันนี้ขอบ16ขนาดยางเนี่ย205/55 R16 นะครับผมยางเป็นปี 2020 เนาะนะครับ ซุ้มล้อโป่งล้อเนี่ยค่อนข้างที่จะคมเลยนะ นี่โช้คอัพนะครับแท้เดิม mark ศูนย์โรงงานอยู่ครบมีให้เห็นนะครับแท้เดิมนะโช้คอัพเดิมนะครับเบรกอันนี้ก็เจ้าของเดิมเอาไปทำสีมานิดหน่อยนะครับผมนี่ เก็บงานมานะครับอาจจะมีลอกตามการใช้งานเนาะตามอายุนะครับผมเก็บงานแต้มทำสีมาสีแดงเนาะแบบนี้เลยระบบดิสเบรกได้คู่หน้าไปแล้วนะครับผมนี่ Civic นะ โอ้โห Civic FD ไม่ได้หากันง่ายๆนะครับผมกับ Civic FD คันนี้นะบอกได้เลยว่า rare item ก็ว่าได้นะเนี่ยกระจก part เดิมเลยจาก Honda นะครับผมกระจกเนี่ย part เดิมหมดนะครับเนี่ย part เดิมแท้หมดเลย จาก Honda นะ ภายในเนี่ยได้เป็นสีเบจนะครับ สีเบจตัดสีดำแบบนี้เลยนะครับฝาประตูทุกอย่างนะครับเบจตัดดำนะลำโพงมีมาให้ครบๆน็อตเสา A เนี่ยไม่เคยขยับขันไขนะครับฝาประตูไม่เคยเปลี่ยนมานะโครงสร้างดีทุกอย่างเลยนะครับ เพจเจอร์ด้านล่างนะปั๊ม Civic แบบนี้นะครับเพจอลูมิเนียมโคตรสวยเลยนะครับบันไดเหยียบขึ้นทุกอย่างโครงสร้างเนี่ยเงาเฉียบเลยแผ่นเพจตรงนี้นะครับผมแผ่นเพจเลขเครื่องเลขโครงนะครับผม เนี่ยเช็คต้องตรงกับเล่มนะครับอันนี้ตรงแน่นอนเจ้าของมือเดียวใช้น้อยมากนะคันนี้ไมล์130,000ถือว่าวิ่งน้อยมากนะพี่นะนี่น็อตไม่เคยขยับขันไขเลยนี่ครับผมน็อต part เดิมเลยนะจาก Honda มีสนิมนิดหน่อยนะครับผมตามอายุเนาะปี 2009 แล้วนะครับผมคันนี้นะ เบาะได้เป็นเบาะหนังตึงๆนะครับได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะครับตึงๆแบบนี้ปรับพับ manual นะครับ เจ้าของเดิมเนี่ยเขาติด กล้องมองหน้ากล้องบันทึกหน้าจอนะครับกล้องถอยเนี่ยเขาติดเพิ่มมาเรียบร้อยแล้วนะครับเป็น กระจกเนาะแบบนี้นะ แล้วก็ตะเข็บเบ็ดอาร์คนะครับผมมีพี่ดู นะครับตะเข็บเม็ดอาร์คเนี่ยรอย spot ทุกอย่างเนี่ยเดิมแท้สวยคมหมดเลยนะครับ ไม่มีเรื่องของการเปลี่ยนทำถังทำ body มาแน่นอนนะครับคันนี้ผมรับประกันให้เลยว่ารถแท้รถเดิมรถสวยรถบ้านมือเดียวใช้งานน้อยนะครับผม เดี๋ยวมาดูด้านหลังนิดนึงนะ ด้านหลังได้เป็นเบาะหนังนะครับผมสีเบจเช่นเดียวกันนะครับกระเป๋าจิงโจ้คู่หลังเนี่ยมีมาให้ถึง2จุดแล้วนะครับตึงๆแบบนี้ขอเกี่ยวแขวนของนะครับผมก็มีให้เช่นเดียวกันสำหรับรถ part นี้เนาะนะครับ เนี่ยภายในโอ้โหที่วางแขนพับวางศอกนะครับผมนี่มีที่วางแก้วน้ำให้อีก1จุดด้วยนะครับเบาะเนี่ยเป็นเบาะนะครับหนังตึงๆแบบนี้ไม่มีขาดไม่มีย่นนะครับรัดสายเข็มขัดสาย belt เนี่ยมีให้ครบครัน นี่นะสวยมากสภาพภายในเนี่ยดูใหม่เลยนะครับ แทบจะไม่รู้เลยว่าเป็นรถปี 2009 นะครับตะเข็บเม็ดอาร์คร่องต่างๆทุกอย่างเนี่ยคมสวยเลยไล่กันมาเลยนะครับ แผ่นเพจหัวน็อตนะครับผม ฝาประตูนะครับบุหนังมาอย่างดีนะครับด้านหลังเนี่ยก็ได้เป็นดิสเบรกเช่นเดียวกันนะครับมีระบบเบรก ABS ให้นะครับผมคันนี้นะความปลอดภัยก็มีให้เช่นเดียวกันแม็กขอบ16นะโอ้โหแม็กสวยด้วยนะ ใครสาวกใครลัทธิ Honda เนี่ยโอ้โหจี๊ดแน่นอนคันนี้นะครับผมไม่ได้หากันง่ายๆนะสเกิร์ตด้านข้างเนี่ยสวยงามเลยพี่ดูนะครับแล้วรอยต่อรถด้านหลังเนี่ยแนบสนิทแบบนี้เลย สีนี่ครับผมหรือว่าเสียงของเขาเนี่ยก็จะไม่มีการโป๊หนามาเสียงจะใสแบบนี้นะครับผมถ้ารถทำสีมาเสียงจะไม่ใช่แบบนี้นะครับ แล้วก็กันชนด้านหลังนะครับผมตัวสเกิร์ตตัวอะไรต่างๆ part เดิมไฟเนี่ยโหที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยสำหรับ Civic FD ปี 2009 นะครับไฟท้ายแปดเหลี่ยมแบบนี้นะครับเขาหากันให้ควักนะครับพี่นะไม่มีแตกไม่มีร้าวไฟ part เดิมจาก Honda มีปั๊มโลโก้ Civic มาแบบนี้นะครับผม สวยมากนะนี่ไฟท้ายแปดเหลี่ยมท้ายนางฟ้าที่เขาเรียกกันนะครับผม นี่สวยมากนะครับท่อเดิมนะครับอะไหล่ part เดิมทุกอย่างเลยนะครับ 1.8 นะครับ iVTEC นี่เดิมอันนี้ Mugen นะครับผมเจ้าของเดิมเขาติดเพิ่มเติมมานี่ Mugen นะครับ นี่สวยมากนะครับไฟท้ายแปดเหลี่ยมใช้งานได้ปกติเลยนะครับ สวยจริงๆคันนี้ไล่ฟงไล่ฝ้ามีให้นะกระจกด้านหลังนะครับผมนี่ ดูได้เลยดูรถแบบให้ละเอียดเลยนะครับผมนี่ทุกจุดนะครับ มาเคาะมาดูกันได้เลยนะครับใครสนใจรีบติดต่อมาหาผมได้เลย064 843 6587นะครับผมฟิล์มเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับแล้วก็เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของ เรื่องโครงสร้างกันหน่อยดีกว่านะ โครงสร้างเขาเนี่ยนะครับถึงจะเป็นรถเก่านะครับปี 2009 แต่โครงสร้างเนี่ยเนียนสวยไม่แพ้รถใหม่เลยนะครับสีสันเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าโดดเด่นเป็นสง่าไม่มีแตกไม่มีลายงาทั้งนั้นนะครับ สวยมากยางอะไหล่ซีลยางขอบกระจกอะไรต่างๆทุกอย่างเนี่ยสวยคมเลยนะครับเดี๋ยวพาไปดูภายในกันนิดหน่อยนะครับผมนี่ รอยเม็ดอาร์คน็อตเสา A นะครับสวยงามมากนะฮะ บันไดเหยียบขึ้นเนี่ย part ทุกอย่างเนี่ยเดิมแท้เลยนะครับพี่ๆอ่ะ มา ติ๊กเกอร์ลมยางนะครับผมติ๊กเกอร์เนี่ยอยู่ครบเดิมแท้แน่นอนนะครับน็อตไม่เคยขยับขันไขนะครับผมนี่เบ้าโช้คต่างๆทุกอย่าง ครบคันแล้วนะครับผมนี่ Honda Civic คันนี้สวยมากนะครับ ด้านข้างเนี่ยบุหนังมานะ มือหนึ่งนะตอนนั้นนะพศนั้นนะผมเช็คราคามาให้นะครับผม 900,000 กว่าเลยนะคันนี้นะนี่พอเป็นมือสองนะครับผม 900,000 เกือบล้านนะคันนี้นะบอกได้เลยว่าสวยมาก นะครับกระจกปรับพับไฟฟ้าโหมดออโต้ฝั่งคนขับเนี่ยครับผมล็อกรถล็อกกระจกปรับหูช้างเนี่ยมีให้เช่นเดียวกันนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ เปิดฝาท้ายให้ดูหน่อยละกันนะครับเมื่อกี้ข้ามฝาท้ายมาใช่ไหมเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดมาให้ดูเลยละกันนะครับ อ่ะ ฝาท้ายเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่า part เดิม จาก Honda นะมีถาดรอง Civic แบบนี้เลยนะครับถาดรอง Civic นะครับอะไหล่ยางแม่แรงเนี่ยเดิมแท้มีให้ครบหมดเลยนะครับผมเนี่ยไม่หายไปไหนแน่นอนนะครับรถปี 2009 นะอะไหล่เครื่องมือแม่แรงยังใหม่อยู่เลยนะครับผมนี่ผ้าสักหลาดตึงๆในแบบนี้เลยนะครับผม นะครับ สวยมากนะแล้วเจ้าของเดิมเนี่ย โอ้โหเขาติดเครื่องเสียงมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเครื่องเสียงนะครับนี่ติดเพิ่มนะ อันนี้ติดเพิ่มนะครับพี่ๆนะบอกได้เลยว่ามาปรับแอมปรับอะไรเนี่ยได้ด้านหลังเลย ลำโพงเนี่ยแน่นกระหึ่มแน่นอนคันนี้เครื่องเสียงไม่มีผิดหวังนะครับผมจัดให้ใหม่2ดอกใหญ่ๆทุ่นๆเลยนะครับติดเพิ่มมาให้แล้วนะครับ นี่สวยมากนะครับผม part อะไรเนี่ยเดิมแท้เลยนะครับรอยเม็ดสปอตนะครับผมไล่ฝ้านะครับ โลโก้ Honda ชัดเจนแบบนี้นะครับ ฝาท้ายเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าคมสวยเลยนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตโอ้แกะยากนะครับ แกะยากเกินไปนะฝาท้ายเดิมซีลไม่มีแข็งนะครับผมนิ่มๆเล็บจิกไปเป็นรอยเล็บเลยนะครับ ไฟเดิมแท้สแตนเล่นะครับผมนี่ปั๊มไฟเหลี่ยมแบบนี้เดิมแท้ของสแตนเล่เท่านั้นนะครับผ้าสักหลาดทุกอย่างนะครับโครงสร้างซีลยางต่างๆนะครับทุกอย่างฝาท้ายไม่เคยทำมาแน่นอนนะครับเนี่ยพี่ๆดูได้เลยนะนี่ นะครับร่องรอยรางน้ำเม็ดสปอตทุกอย่างนะครับใหม่มากนะ ประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพพาไปดูภายในข้างในนะ ด้านในเนี่ยก็จะเป็นเบาะหนังปรับ6ทิศทางนะปรับแมนนวลเนาะนะครับ เปิดฝากระโปรงนะครับหรือว่าจะเป็นนี่ ล็อกนะครับ คันเร่งกันขโมยเนี่ยมีให้นะเจ้าของเดิมเขาทำมาให้แล้วนะครับแล้วก็แป้นเหยียบเนี่ยทำมาใหม่นะติดแผ่นเพจเพิ่มไปนะครับผม สวยมากนะครับ สวยงามจริงนะ เดี๋ยวผมพาไปชมนะครับผมด้านในบรรยากาศด้านในเดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปสักนิดนึงนะครับก็จะเป็นรถทรงสปอร์ตหน่อยนะครับทรงสปอร์ตหน่อยกุญแจก็จะเป็นแบบไขเสียบแบบนี้นะ มีโลโก้ Honda นะครับผม นี่นะครับผมติดง่ายด้วยนะครับ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับมี cruise control ให้ด้วยนะไม่เชื่อนะครับไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะว่ารถปี 2009 เนี่ยมี cruise control มาให้ด้วยนะครับ สวยมากนะครับ cruise control นะล็อกความเร็วอัตโนมัตินะครับผมแล้วพวงมาลัยเนี่ยหุ้มหนังมาอย่างดีนะครับปรับเสียงเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมด นะครับโอ้โหได้หมดเลยนะครับ คันนี้ลำโพงมีให้นะครับผม เครื่องเสียงเนี่ยเขาติดมานะ ติดเพิ่มมานี่แอมก็แยกมานะครับผมวิทยุ AM FM เล่นได้หมดนะครับเชื่อมต่อ USB นะเจ้าของเดิมเนี่ยจัดการมาให้แล้วเครื่องเสียงเนี่ยดีมากแน่นอนหน้าปัดเรือนไมล์มาตรวัดเรือนไมล์นะครับผมนี่เลขไมล์เพียงแค่136,600เอ้ย6,261 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับคันนี้ปี 2009 นะพี่ๆนะ ไมล์แค่130,000เองนะครับรถใช้น้อยมากนะครับนี่มาตรวัดเรือนไมล์มาตรวัดความเร็วนะครับอยู่ตรงนี้เลยนะครับ โอ้โหเสียงเล้าๆท่อเดิมนะครับนี่ ดูอัตราการเร่งนะครับดีแน่นอนนะครับคันนี้โอ้โห สุดยอดไปเลยนะครับช่องแอร์ที่ปัดน้ำฝนทุกอย่างนะครับปกติเลยนะครับ สวยงามมากนะครับและเจ้าของเดิมนะครับเขาก็ยังติดกล้องบันทึกหน้าจอแล้วกล้องถอยมาให้นะ เรียบร้อยเลยนะครับนี่กล้องถอยติดมาให้แล้วเพิ่มเติมแล้วเรียบร้อยนะครับผมมีเส้นบอกระยะชัดเจนด้วยนะครับ ล้ำไปอีกไม่ต้องไปทำอะไรแล้วเนี่ยเครื่องเสียงก็จัดเต็มนะครับกล้องถอยก็มีให้นะความปลอดภัยเนี่ยให้ไปเต็มแล้วนะครับผมแน่นๆแล้วเนี่ย ช่องอันนี้ มันจะมีช่อง outlet charge นะครับ1จุดนะ คอนโซลเก๊เก็บเอกสารเก็บของตรงนี้แอร์ก็เป็นแอร์แบบ หน้าจอแอร์ auto นะหน้าจอดิจิตอลนะครับผมนี่ดูนะครับหน้าจอดิจิตอลแอร์ auto เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โหเรียกได้ว่า มันเป็นตัวท็อปสุดในยุค 2009 นะสำหรับ FD คันนี้นะท็อปสุดเลยนะ นี่นะมีเก็บของเลื่อนสไลด์นะครับ ถาดเก็บของเนี่ยเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับผม มีถาดเลื่อนให้นะครับผมมีที่วางแก้วข้างในก็จะเป็นที่วางแก้วน้ำเนาะนะครับเบาะวางแขนนะครับผมปรับได้นะครับผมที่วางแขนพักศอกเนี่ย เปิดได้มีเก๊ะเก็บเอกสารมาให้นะครับผม ใช้งานได้จริงเบรกมือนะครับเป็นแบบ แมนนวลนะแบบนี้เลย เอกสารทุกอย่างนะครับเล่มไม่ชำรุดสูญหายแน่นอนคู่มือการใช้งานนะครับหรือว่าสมุดซ่อมศูนย์เนี่ยเช็คได้นะครับมีให้เห็นเดิมแท้มีให้เห็นนะครับ ลำโพงเนี่ยติดมาให้แน่นๆแล้วนะครับผมบอกได้เลยว่าเครื่องเสียงดีแน่นอน นะครับ AM FM เนี่ยเล่นได้หมดเลยนะครับติดเพิ่มมาให้เรียบร้อย
ศรีเจริญกุลนะคะได้
โหเสียงดังมากนะครับ นี่ก็จะเป็นเครื่องเสียงของเขาเนาะนะครับก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับผมในส่วนของ ฝากระโปรงเครื่องนะครับด้านหน้าของเครื่องเนี่ยเครื่องเป็นไงบ้างใหม่ไหมเนียนไหมนะครับผมแล้วก็มีการชนมีตำหนิตรงไหนหรือเปล่าเดี๋ยวพาไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับไปอยู่กับหน้าห้องเครื่องของเขาแล้วนะครับผมกับ Civic FD คันนี้ 1.8 เครื่องยนต์ iVTEC ฝาดำนะครับผมเครื่องยนต์แห้งๆแบบนี้เลยพี่ๆดูได้นะครับ นี่สวยๆแบบนี้นะครับ maintenance มาให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับน้ำยาต่างๆน้ำยา coolant ต่างๆจัดการให้หมดสายพานเปลี่ยนให้ใหม่หมดแล้วเรียบร้อยนะครับผมดูได้เลยนะพัดลมนะครับทำงานปกตินะแล้วก็คานต่างๆทุกอย่างอะไหล่ part เดิมนะน็อตไม่มีขยับผันไขเลยนะครับ เบ้าโช้คซุ้มโช้คเนี่ยพี่ๆดูสีทานมะพร้าวซิลิโคนเดิมแท้นะครับผม เครื่องยนต์สวยๆแบบนี้เดิมแบบนี้นะครับผมแบตเปลี่ยนให้ใหม่แล้วเรียบร้อยสังเกตได้จากตาแมวที่มีไฟเต็มแบบนี้นะครับผม แบตจัดการเปลี่ยนให้ใหม่แล้วเรียบร้อยคอกรองต่างๆนะครับของเหลวต่างๆทุกอย่างเปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับเบ้าโช้คเนี่ยซีลทางมะพร้าวเนี่ยอยู่ครบชัดเจนนะครับเครื่องยนต์แห้งๆเงียบๆแบบนี้ครับผมเดิมแท้อะไหล่ part เดิมเลยนะครับ นี่คานทุกอย่างนะครับคมสวยหมดนะครับฝากระโปรงเดิมแท้นะครับผมนี่ฝากระโปรงเดิมแท้น็อตไม่มีขยับผันไขเลยนะครับแล้วก็ แผ่นกันความร้อนนี่ครับแน่นๆแบบนี้เลยนะ นี่แน่นๆนะครับผม แล้วก็สติ๊กเกอร์มกทุกอย่างอยู่ครบเลยฝาโปรง part เดิมนะครับผมหรือว่า รูระบายอากาศนะครับกลมสวยมากนะสติ๊กเกอร์ SRS Airbag เนี่ยมีให้นะ Airbag ก็มีให้เช่นเดียวกันนะคันนี้นะครับรถปี 2009 นะครับมี Airbag ให้แล้วนะครับ นี่ที่สวยมากนะครับใครที่เป็นสาวก Civic นะใครที่เป็นลัทธิ Honda นะครับผม รู้กันดีอยู่แล้วนะครับผมว่าคันนี้มันหายากขนาดไหนนะครับใครสนใจเนี่ยรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับที่เบอร์ 0648436587 นะครับผมฟิล์มเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับหรือใครไม่สะดวกโทรก็ add ไลน์มาที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับผมใครชอบใครสนใจก็ฝากไว้ด้วยนะครับผิดพลาดประการใดคลิปนี้ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกับนางฟ้าของผมท้ายแปดเหลี่ยมนะครับ แบบนี้อย่างเจ้า HONDA Civic ใครสนใจรีบติดต่อมานะครับเบอร์โทรด้านล่างมีให้แล้วนะครับลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ